ค่ะ การสร้าง Geodatabase นะคะ Feature Dataset Feature Class และ Shapefile กันนะคะ เราจะใช้ข้อมูลอ้างอิงจากโฟลเดอร์ อาร์ ที อาร์ จี ไอ เอส กันค่ะ โดยเลือกที่ Lab เจ็ด นะคะ คลิกขวาค่ะ New Personal Geodatabase นะคะ ตั้งชื่อค่ะ ค่ะ พอได้ชื่อมาแล้วนะคะ ให้คลิกขวาค่ะ ไปที่ Import นะคะ Import จะมี ห้า ทั้งหมด ห้า ชั้นข้อมูลนะคะ แต่ที่เราจะสร้างมีแค่ สอง ข้อมูลหลัก ก็คือ Feature Class แบบ Single นะคะ คือการนำเข้าข้อมูลแบบชั้นข้อมูลเดียวนะคะ กับ Feature Class แบบ Multiple ค่ะ คือการนำเข้าข้อมูลแบบหลายชั้นข้อมูลนะคะ แต่ที่เราจะสร้างคือ Feature Class แบบ Multiple ค่ะ จะขึ้นหน้าต่างให้เราตั้งชื่อตรง Input Feature นะคะ ให้กดตรงรูปโฟลเดอร์เลยค่ะ เลือกไปที่ Lab เจ็ด นะคะ เลือกอำเภอค่ะ กด Add ค่ะ แล้วกดที่โฟลเดอร์อีกครั้งนะคะ เลือก Town ค่ะ และอันสุดท้ายคือ Village ค่ะ แล้วกดโอเคค่ะ รอ รอสักครู่นะคะ ค่ะ เราจะได้ข้อมูลนะคะ ในแคตตาล็อกแล้ว จะได้มาทั้งหมด สาม ชั้นข้อมูลนะคะ ได้แก่ อำเภอ เส้นถนน และหมู่บ้านค่ะ ซึ่งการสร้าง Personal Geodatabase นะคะ จะนำเข้าได้ สาม ข้อมูล คือข้อมูลรูปปิด เส้น และจุดค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นการสร้าง Feature Dataset นะคะ ก่อนจะสร้าง Feature Dataset ให้สร้าง File Geodatabase โดยการคลิกขวาที่ Lab เจ็ด นะคะ New ค่ะ File Geodatabase นะคะ ตั้งชื่อค่ะ ค่ะ เราได้ชื่อมาแล้วนะคะ ให้คลิกขวาค่ะ ไปที่ New นะคะ เลือก Feature Dataset นะคะ ให้ตั้งชื่อค่ะ แล้วกด Next ค่ะ ตรงนี้นะคะ ให้เราใส่ค่าพิกัดค่ะ ค่ะ ค่าพิกัดของเรานะคะ เข้าไปที่ Projected Coordinate System นะคะ เลือก ยู ที เอ็ม นะคะ ไปที่ ดับเบิลยู จี เอส หนึ่งเก้าแปดสี่ Northern Hemisphere นะคะ เลือกโซน สี่สิบเจ็ด เอ็น ค่ะ แล้วกด Next เลยค่ะ Next ค่ะ แล้วกด Finish เลยค่ะ ค่ะ เราก็จะได้ Feature Dataset ออกมาแล้วนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นการสร้าง Feature Class นะคะ การสร้าง Feature Class เราสร้างใน Personal Geodatabase ที่เราเคยสร้างมานะคะ โดยการคลิกขวา New เลือก Feature Class นะคะ จะขึ้นให้เราตั้งชื่อนะคะ ให้เราตั้งชื่อว่า Building ค่ะ ค่ะ และตรงท้ายนะคะ ให้มันมีให้เลือกหลากหลายมากมายนะคะ ขึ้นอยู่กับข้อมูลที่จะนำมาใช้ค่ะ ในที่นี้เลือกเป็น Polygon Feature นะคะ แล้วกด Next ค่ะ เลือกพิกัดโซนเดิมนะคะ สี่สิบ สี่สิบเจ็ด เอ็น ค่ะ แล้วกด Next เลยค่ะ Next ค่ะ ตรง Field Name นะคะ ให้ใส่ชื่อลงไปนะคะ และตรง Data Type นะคะ ให้เลือกเป็น เป็น Text ค่ะ ค่ะ หรือว่าเราสามารถจะกด Import เพื่อนำเข้าข้อมูลได้นะคะ โดยที่เราไม่ต้องพิมพ์เองค่ะ หลังจากนั้นกด Finish ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะได้ข้อมูล Building อยู่ทางด้าน Catalog แล้วค่ะ ค่ะ และสิ่งสุดท้ายนะคะ คือการสร้าง Shapefile ค่ะ Shapefile ไม่สามารถสร้างใน Personal Geodatabase หรือว่า File Geodatabase ได้นะคะ แต่สามารถสร้างได้แค่ในโฟลเดอร์เท่านั้น คือคลิกขวาที่โฟลเดอร์นะคะ New แล้วก็ Shapefile ค่ะ ทำการตั้งชื่อ Shapefile ของเรา ที่นี้ใช้เป็น Circle นะคะ Feature Type เลือกเป็น Point ค่ะ กด Edit เพื่อใส่ค่าพิกัดค่ะ Projected Coordinate System นะคะ U T M W G S หนึ่งเก้าแปดสี่ Northern Hemisphere เลือกโซน สี่สิบเจ็ด N ค่ะ แล้วกดโอเคได้เลย แล้วกดโอเคค่ะ ค่ะ เป็นการเสร็จสิ้นนะคะ การสร้าง Geodatabase Feature Dataset Feature Class และ Shapefile ค่ะ